ท่านเคยประสบปัญหาอย่างนี้ไหมที่บ้านท่าน หรือที่ทำงาน ในขณะที่ใช้คอมพิวเตอร์ มีอาการไฟตก ไฟดับ ไฟกระชาก หรือไฟเกิน วันนี้ผมจะมานำเสนออุปกรณ์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้ นั่นก็คือ ยู พี เอส หรือเรียกกันทั่วไปว่าเครื่องสำรองไฟฟ้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง TSSC หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ วันนี้มารีวิวอุปกรณ์เกี่ยวกับการสำรองไฟฟ้าหรือที่เรียกว่า ยู พี เอส นะครับผมสำหรับ ยู พี เอส นั้นคุณสมบัติก็อย่างที่กล่าวไปนะครับ ก็คือเรียกกันว่าเครื่องสำรองไฟฟ้านะครับ ทีนี้ผมก็ได้ทำการสั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มาแกะกล่องดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นรุ่นไหน ยี่ห้ออะไร ขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวผมจะมาเล่าสรุปอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรที่เป็นประโยชน์ใช้งานข้อมูลที่น่าสนใจบ้างนะครับ ไปดูการแกะกล่องกันก่อนเลยครับ น้ำหนักกล่องก็หนักพอสมควรนะครับ กล่องใหญ่มาก ยู พี เอส นี่หนัก น้ำหนักเขาขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่ล้วนๆเลยอ่าเริ่มเห็นข้างในแล้วครับ หนักมากใช้วิธีคว่ำเอาอืมกล่องใหญ่ในกล่องก็มีใบนี้มาให้ด้วยนะครับ มีการชิงโชคด้วยสำหรับแบรนด์นี้นี่นะครับ รูปร่างกล่องข้างนอกยี่ห้อคือ Unitech นะครับ Unitech เดี๋ยวดูรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยนะครับ ภายนอกกล่องอ่าเครื่องสำรองไฟ Unitech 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 รุ่น HyperMax นะครับ โมเดล HyperMax Pure Sine Wave เหมาะสำหรับ Support พี เอส ยู แปดสิบ พัท นี่คือรายละเอียดของการติดต่อ service ต่างๆนะครับ ด้านข้างกล่อง เอาละครับดูภายนอกกล่องไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาแกะดู ภายในกล่องกันบ้างว่ารูปร่างหน้าตา ของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ เครื่องสำรองไฟ Unitech รุ่น HyperMax ในกล่องจะมีอะไรมาดูนะครับ อันดับแรกก็เจอเลยครับ คู่มือการใช้งาน คู่มือการใช้งาน พร้อมสาย ยู เอส บี ให้มาด้วย ตัวนี้จะเป็นสาย ยู เอส บี แบบ Type A to Type B นะครับผม นี่แหละคู่มือ พร้อมสาย ยู เอส บี ข้างในที่เหลือก็ ข้างในที่เหลือก็มีแต่ตัวเครื่องเลยนะครับ หนักมาก เพราะว่า หนักกับแบตเตอรี่นี่แหละครับ ในกล่องก็ ใส่โฟมมาอย่างดี นี่นะครับสายไฟ ของตัวเครื่อง ยู พี เอส ติดมาเลย เดี๋ยวแกะดูข้างในกัน คลิปนี้ก็เหมือนเคยนะครับไม่ได้สปอนเซอร์จากผู้ผลิตสินค้าหรืออะไร สั่งมาใช้เองซื้อเองใช้เองนะครับ ก็เลย มารีวิวแล้วก็นำเสนอข้อมูลที่ได้ ค้นหามา ได้รายละเอียดสรุปมา เป็นอย่างไร ก็ติดตามกันได้เลยนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับแต่ว่าถ้าสินค้า บริษัทไหน สนใจอยากส่งมารีวิวก็ส่งมาได้นะครับ ดูด้านหน้าครับ หนักพอควร นี่คือด้าน หน้าและด้านข้างเต็มๆของเจ้าตัว ยู พี เอส Unitech โมเดล HyperMax ครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น รุ่นนี้จะเป็นรุ่น หนึ่งพันสองร้อย วี เอ นะครับขนาด แปดร้อยสี่สิบ วัตต์ นี่ครับรูปลักษณ์ภายนอกต่างๆ นี่คือช่องด้านหลัง ช่องด้านหลัง ปลั๊กสายไฟ นี่คือปลั๊กเสียบ ที่จะเสียบไปกับ เครื่องคอมพิวเตอร์หรือจอต่างๆนานา มีสองสีแบ่งการใช้งานอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ว่าแต่ละสีแต่ละอันเป็นยังไง ขนาดหนักพอสมควร สรุปแล้วในกล่องก็มีแค่ คู่มือพร้อมสาย ยู เอส บี Type A to Type B แล้วก็ตัว ยู พี เอส เลยนะครับ ทีนี้มาฟังคุณสมบัติของตัว ยู พี เอส รุ่นนี้กันนะครับผม ว่ามีอะไรบ้าง สำหรับ ยู พี เอส หรือเครื่องสำรองไฟ ยี่ห้อ Unitech รุ่น HyperMax หนึ่งพันสองร้อย วี เอ แปดร้อยสี่สิบ วัตต์ ตัวนี้ก็คือ เป็น ยู พี เอส ระบบ Line Interactive with Stabilizer ให้รูปคลื่นไฟบริสุทธิ์แบบ Pure Sine Wave ตลอดเวลา ให้ไฟขาออกสูงสุดถึง แปดร้อยสี่สิบ วัตต์ หน้าจอ display นี่นะครับ แสดงผลการ แสดงผล ทางไฟฟ้าถึง เก้า สถานะ ควบคุมการทำงานอย่างแม่นยำด้วยไมโครโปรเซสเซอร์ สามารถทำงานได้ในสภาวะแรงดันไฟเกิน และก็ไฟตก มีระบบป้องกันการใช้งานเกินเมื่อต่อโหลดเกิน มีเสียงเตือนเมื่อชุดวงจรภายในเครื่องมีปัญหา มีระบบ ดี ซี Start และระบบชาร์จอัตโนมัติ ขณะปิดเครื่อง มี ระบบ Reset Fuse ป้องกันปัญหาไฟต้นทางและไฟฟ้าลัดวงจร มีช่องเสียบไฟแบบ Universal แปด ช่อง เสียบได้ทั้งปลั๊กกลมและก็ปลั๊กแบน มีระบบ Surge Protection ป้องกันไฟกระชาก ที่สำคัญก็คือรับประกัน สอง ปี โอเค นี่คือรายละเอียดสเปคเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ทีนี้ก็มาดูนี่ครับว่า ข้างหลังที่เขาบอกว่า ช่องเสียบปลั๊กไฟ นี่คือช่องเสียบปลั๊กไฟ นี่แหละครับที่บอกว่าช่องเสียบปลั๊กไฟ แปด ช่องแบบ Universal แบบ Universal ก็คือนี่แหละครับ ช่องเสียบแบบสามขา จะแบ่งโซนเป็นสองสีด้วยกันก็คือสี อ่าแดงๆออกส้มๆนิดนึงแล้วก็สีขาว ในส่วนนี้เท่าที่ผมศึกษาดูว่ารุ่นนี้ก็คือ ในโซนสีแดงนี่ครับก็คือจะเป็นการจ่ายไฟที่ต่อพ่วงด้วยการสำรองไฟด้วย แต่ถ้าเป็นช่องขาวๆสองช่องนี้คือการต่อตรง ฉะนั้นก็คือ ถ้าท่านจะต่อพวกคอมพิวเตอร์จอภาพ อุปกรณ์พ่วงอย่างอื่นก็คือช่องนี้นะครับ ที่เป็นมอนิเตอร์จอภาพ แล้วก็อุปกรณ์นิดหน่อย เวลาไฟดับไฟอะไรตรงนี้นะคือจะจะยังสำรองไฟอยู่ จะไม่ดับไปเลย เหมาะกับจอคอมพิวเตอร์แล้วก็จอเพื่อได้ save งาน save เกมหรือ save อะไรข้อมูลต่างๆให้ได้ทันท่วงที ในส่วนตัวขาวๆนี่คือต่อตรงบายพาสก็หมายความว่าถ้าไฟดับตัวนี้ก็จะดับไปด้วย ส่วนโซนนี้โซนปลั๊กสีขาวสองปลั๊กนี่คือไฟจะดับไปด้วยในส่วนนี้ถึงจะเป็นในโซนสีแดงๆส้มๆเนี่ยจะมีการจ่ายสำรองไฟมาให้ด้วย นี่แหละครับ ตัวปลั๊ก Universal ก็แยกการทำงานเป็นสองแบบด้วยกันสำหรับแบตเตอรี่ที่ใช้ครับอยู่ในนี้จะมีจำนวนทั้งหมดสองก้อนด้วยกันนะครับขนาด สิบสอง โวลต์ เจ็ดจุดแปด แอมป์นะครับอยู่ในนี้สองก้อน มันทำให้มีขนาดน้ำหนักมากนะครับ แบตเตอรี่สองก้อนในตัวนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่เขาเคลมสเปคก็คือกำลังไฟที่เขาจ่ายได้สำรองได้คือแปดร้อยสี่สิบวัตต์ประมาณนี้นะครับนอกจากจะไปต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์ จอมอนิเตอร์ที่ใช้งานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นั้น ยู พี เอส รุ่นนี้ก็ยังสามารถจะไปต่อกับเครื่องเล่นเกมคอนโซลต่างๆไม่ว่าจะเป็น PlayStation หรือว่า Xbox หรือ Nintendo Switch รวมไปถึงบางทีก็ไปต่อกับ ทีวี แอล อี ดี ที วี พวกนี้นะครับ ที่มีขนาดไม่ใหญ่มากคือไม่กินวัตต์สูงเท่าไหร่หรืออุปกรณ์ network ต่างๆ เช่นโมเด็ม Router สวิตช์ต่างๆ เป็นต้นนะครับ ก็สามารถเอาไปต่อได้ ทีนี้ก็มาดูนะครับว่าการเลือก ยู พี เอส ของผมที่พอสรุปได้จะมีแนวทางอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าทำไมต้องใช้ ยู พี เอส นะครับ ยู พี เอส มีหน้าที่ป้องกันความเสียหาย ที่สามารถเกิดขึ้นกับอุปกรณ์ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โดยเฉพาะคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ อันมาจากสาเหตุความผิดปกติจากพลังงานไฟฟ้าเช่น ไฟตก ไฟดับ ไฟกระชาก หรือว่าไฟเกิน รวมถึงมีหน้าที่สำคัญสำหรับจ่ายพลังงานไฟฟ้าสำรองจากแบตเตอรี่ให้อุปกรณ์ไฟฟ้า หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เมื่อเกิดปัญหาทางการไฟฟ้า เพราะความไม่แน่นอนของกระแสไฟฟ้าที่ไม่สามารถคาดการได้ ทีนี้มาดูในส่วนการเลือกเครื่องสำรองไฟฟ้า หรือ ยู พี เอส ให้เหมาะสมกับอุปกรณ์การใช้งานนะครับ โดย ยู พี เอส เท่าที่ผมหาข้อมูลมาก็คือในบ้านเรานี้จะแบ่งทั้งหมดเป็นสามแบบ สามแบบนะครับ แบ่งทั้งหมดเป็นสามแบบดังนี้นะครับ
one. U P S Babe Simulated Sine Wave.
พูดง่ายๆให้เห็นภาพ คือเป็นลูกคลื่นจำลองแบบกระแสไฟฟ้า
two. U P S Babe Pure Sine Wave.
พูดง่ายๆให้เห็นภาพ คือเป็นคลื่นแบบเหมือนกับของการไฟฟ้าเลย
three. U P S Babe True Online.
โดยปกติ ยู พี เอส สองตัวที่กล่าวมาข้างต้นถ้าสภาวะไฟปกติไฟจะเข้าแบตเตอรี่จนเต็มแล้วบายพาสไปยังสตาบิไลเซอร์ปรับแรงดันให้เราใช้ในสภาวะปกติ แต่ถ้าเป็นแบบ True Online ไฟจะเข้าแบตเตอรี่ตลอดเวลาและจ่ายไฟออกมาผ่านอินเวอร์เตอร์ให้เราใช้ทำให้ไฟนิ่งมากๆ ไม่มีความผันผวนแบบนี้คิดว่าดีที่สุดในบรรดา ยู พี เอส ที่กล่าวมาแต่ราคาค่าตัวสูงมากๆเลย
ส่วนในวันนี้ผมจะมาแนะนำ ยู พี เอส เอาแค่สองแบบข้างต้นที่ได้กล่าวมาไว้นะครับ ก็คือแบบที่หนึ่งคือแบบ Simulated Sine Wave แล้วก็แบบที่สอง Pure Sine Wave นะครับสรุปพอให้เห็นภาพแบบคร่าวๆนะครับว่าแต่ละตัวเหมาะเหมาะกับการทำงานหรือเหมาะกับการใช้งานอย่างไรนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับคอมพิวเตอร์สำนักงานหรือคอมพิวเตอร์แบบ All in One ทั่วไป จะเป็นคอมพิวเตอร์ที่สเปคไม่ค่อยสูงมากนะครับ ส่วนมากก็ใช้ไว้พิมพ์งานค้นงานอินเทอร์เน็ต ดูหนังฟังเพลง YouTube นิดหน่อย ดังนั้น ยู พี เอส ที่ใช้ก็ควรใช้เป็นแบบ Simulated Sine Wave นะครับ ก็เพียงพอแล้ว โดยที่การเลือก ยู พี เอส แบบ Simulated Sine Wave นะครับ ให้ดูกำลังไฟสัก สามร้อยห้าสิบ วัตต์ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าต้องการ backup จอคอมพิวเตอร์และพวกปรินเตอร์ด้วย ก็ให้ดูสัก สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์ ขึ้นไป เป็นตัวตั้งต้นนะครับ ให้สังเกตดูที่วัตต์นะครับเป็นหลัก ไปดูค่าอื่นเดี๋ยวเราจะงงกัน เพื่อให้เข้าใจง่าย อย่าไปดูที่ เอ วี ให้ดูที่วัตต์นะครับ ราคาของ ยู พี เอส ประเภทนี้ก็จะราคาไม่ค่อยสูงมากนะครับ ประมาณ พันกว่าบาทจนไปถึง สองพัน ปลายๆนะครับ หรือ สามพัน ต้นๆนะครับ และในส่วนถ้าเป็นประเภทเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ที่สำหรับเอามาเล่นเกมคอมพิวเตอร์เกมมิ่งหรือคอมพิวเตอร์ที่ประกอบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะ รวมไปถึงการตัดต่อการทำงาน สาม ดี อะไรต่างๆที่เป็นสเปคสูงๆนะครับ คอมพิวเตอร์เหล่านี้นะครับสเปคสูงโดยเฉพาะเรื่องการ์ดจอพวกนี้ ต้องใช้ power supply ที่มีกำลังวัตต์สูงๆ มีวงจรแบบ ACTIVE PFC ซึ่งต้องการไฟฟ้าแบบ Pure Sine Wave ดังนั้นการเลือก ยู พี เอส ให้กับคอมพิวเตอร์ประเภทนี้นะครับที่สเปคสูงๆ ให้เลือกเป็นแบบ Pure Sine Wave จะตอบโจทย์กับกลุ่มคอมพิวเตอร์กลุ่มนี้มากนะครับ ส่วนราคาของ ยู พี เอส ที่ใช้กับคอมพิวเตอร์สเปคสูงๆนั้น ราคาก็จะประมาณ สามพัน ไปปลายๆจนไปถึง สี่ห้าพัน นะครับ เอาละครับฟังสเปคหรือก็ฟังรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับ ยู พี เอส มาทั้งหมดนะครับ ทีนี้ ผมก็เลย มีข้อคำถามสงสัยต่างๆ ผมก็เลยทำการ สอบถามไปยังผู้ผลิตผู้จัดจำหน่าย ยู พี เอส ซึ่งผมได้ทำการสอบถามไปยังผู้ผลิตหรือผู้จัดจำหน่าย ยู พี เอส อ่า Unitech นะครับ โดยแบ่งข้อสงสัยของผมออกเป็นดังนี้ครับ ก็คือเริ่มต้นการใช้งานเลยครับ เริ่มต้นครั้งแรกเลย โดยข้อแรกนะครับที่ผมทำการ สอบถามไปก็คือ หลังจากการแกะกล่องเพื่อเปิดการใช้งานเป็นครั้งแรก เราต้องเสียบปลั๊ก เพื่อชาร์จ ยู พี เอส ให้เต็มก่อนไหม ประมาณเหมือนกับชาร์จแบตมือถือที่ซื้อมาครั้งแรก หรืออุปกรณ์ที่มันมีแบตเตอรี่ที่เราซื้อมาจากครั้งแรกนะครับ ทางผู้ผลิตหรือผู้จัดจำหน่ายเขาก็ตอบว่าควรชาร์จ ยู พี เอส ก่อนการใช้งานอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมง แล้วค่อยเสียบอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ เพื่อใช้งาน นะครับ สรุปก็คือก่อนใช้งานอย่าเพิ่งเสียบอุปกรณ์อะไร เสียบชาร์จตัวแบตเตอรี่ไว้อย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงครับ เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ใน ยู พี เอส หลังจากนั้นเสร็จแล้วเราค่อยเสียบอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ จอมอนิเตอร์ต่างๆ หรือว่าคุณจะเอาไปใช้กับพวกเครื่องเล่นเกมคอนโซลหรือทีวีนะครับ ข้อที่สองนะครับ หลังจากการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ที่ต่อพ่วงกับ ยู พี เอส แล้ว เมื่อปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้น เราควรปิดสวิตช์ตัวเครื่อง ยู พี เอส ด้วยไหม รวมไปถึงต้องถอดปลั๊กตัวเครื่อง ยู พี เอส ด้วยไหม ทีนี้คำตอบจากผู้ผลิตหรือผู้จัดจำหน่ายเขาก็ตอบผมมาว่า หลังจากการใช้งานอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ให้ปิดแค่สวิตช์ตัว ยู พี เอส เท่านั้น และไม่ต้องถอดปลั๊กตัว ยู พี เอส ออกนะครับ ข้อที่สามนะครับ ที่ผมสงสัยเลยสอบถามไป ถ้าจะให้การใช้งาน ยู พี เอส ให้มีอายุการใช้งานที่นานขึ้น เราควรทดลองแบตเตอรี่ เดือนละครั้งหรือ สองถึงสาม เดือนครั้ง โดยการถอดปลั๊กไฟออก เพื่อให้ใช้งานจากตัวแบตเตอรี่บ้าง และทิ้งไว้ประมาณสัก ห้า นาที ในการทำแบบนี้ควรทำไหม ทั้งนี้ก็คือการทำแบบนี้ก็คือ เหมือนเป็นการเช็คแบตเตอรี่ไปในตัวแล้วก็อุปกรณ์ ยู พี เอส ของเราไปในตัวนะครับ ทางผู้ผลิตหรือผู้จัดจำหน่ายก็บอกว่าควรควรทำบ้าง ควรทำก็คือเป็นการเช็คระบบไปในตัวนะครับ ฉะนั้นแล้วข้อสุดท้ายคือ ให้ระวังเรื่องอุปกรณ์ที่จะมาต่อพ่วงด้วย อย่าให้ไฟ overload นี่คือข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับ ในการใช้งาน ยู พี เอส เอาละครับ ทั้งนี้ในส่วนของเรื่องราคา ราคาที่ผมได้มาช่วงนั้นจะเป็นช่วงจัดโปรโมชั่น พร้อมโค้ดส่วนลดต่างๆ สำหรับรุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะครับ ยู พี เอส Unitech โมเดล HyperMax นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วี เอ ขนาด แปดร้อยสี่สิบ วัตต์ ราคาที่ผมได้มาในช่วงนั้นก็อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ ส่วนราคาทั่วๆไปจะอยู่ที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ถึง สามพันหกร้อย บาท ขึ้นอยู่กับช่วงโปรโมชั่นนะครับผม ผมได้ในช่วงจัดโปรโมชั่นพอดี แล้วก็รวมคูปองส่วนลดต่างๆ ที่เราซื้อผ่านทางช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผม ทีนี้บางคนอาจจะยังไม่คุ้นหูนะครับว่า ยู พี เอส ยี่ห้อ Unitech คือบริษัทอะไรนะครับสำหรับ ยู พี เอส ยี่ห้อ Unitech นั้น ผู้ผลิตผู้นำเข้าและผู้จัดจำหน่ายก็คือเซอร์คอนนะครับ โดยถ้าพูดถึงเซอร์คอนแล้วแบรนด์นี้เป็นเจ้าใหญ่ๆ เป็นเจ้าใหญ่และเป็นหลักๆในวงการผลิตเครื่องสำรองไฟฟ้าเลยนะครับ และยังมีอีกหลายยี่ห้อที่ให้เซอร์คอนผลิตให้นะครับ ฉะนั้นแล้วก็หายห่วงได้เลยนะครับว่า ยู พี เอส อ่ายี่ห้อ Unitech นี้ก็ผ่านการผลิตและจัดจำหน่ายโดยเซอร์คอนอยู่แล้ว สำหรับการรับประกันก็อยู่ที่ สอง ปีนะครับผม เอาละครับ สรุปทั้งหลายทั้งมวล ก็ มีประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลที่ผมนำเสนอไปมีความผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ยังไงก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยน ความรู้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการใช้งาน ยู พี เอส ได้เลยนะครับ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยได้เลย เพราะประสบการณ์ของแต่ละท่านน่าจะช่วยให้ท่านอื่นๆที่กำลังสนใจเลือก อุปกรณ์สำรองไฟ มีข้อมูลในการตัดสินใจเลือกนะครับผม ท้ายที่สุดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง TSSC หนึ่งศูนย์หนึ่ง ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปวิดีโอ ต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็กดติดตาม ไว้เลยนะครับผมว่าผมจะ มารีวิว unbox หรือก็มาจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร กดติดตามไว้เลยนะครับ และก็ท้ายที่สุดนี้ก็คือไม่ได้สปอนเซอร์จาก แบรนด์สินค้านะครับ ซื้อมาใช้เอง รีวิวเองนะครับผมเอาละครับก่อนการใช้งาน ตามคำแนะนำ ของผู้ผลิตนะครับ ก่อนการใช้งาน ยู พี เอส ก็คือ ทำการเสียบชาร์จไว้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ตามคำแนะนำของผู้ผลิต ซึ่งผมกำลังทำการเสียบชาร์จ การใช้งานไว้นะครับ ตอนนี้ก็คือจะเสียบทิ้งไว้ ตั้งแต่เย็นวันนี้นะครับ ถึงเย็น ตั้งแต่เย็นวันนี้ จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะเสียบไว้เลยครับ จะทำการเสียบไว้ แล้วก็ ปล่อยให้มันชาร์จไปอย่างนี้ครับ จะยังไม่เสียบอุปกรณ์ต่อพ่วง ชนิดอื่นเข้าไปนะครับ นี่คือรูปร่าง ลักษณะหน้าตาขณะเปิดการใช้งานนะครับ จอแสดงผล จะออกเป็นสีน้ำเงิน เข้มๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ